กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขสุคนสุขสุบอนพบกับช่องน้องอัมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีกินพี่น้องตำหมี่ มีสาวอินมาห่วมเนาะแล้วก็น้องมวยพี่น้อง
ก็หันเลยจ้ะ
แล้วก็ เอายังบ่ทันได้ฮอด แม่น้องนุช พ่อน้องนุชแล้วก็สวอนแม่ทวอนเนาะ หลายคนหลายคนพี่น้องเอ้ยแซ่บ
น้องซาร่าก็มา
ซาร่าแล้วก็
เอาลงมือได้พี่น้องเฮ้ย บอกว่ายังไรนะ
ทางหน้ากับ
สิกิน
กิน
สาวอิน กินได้ไหม
นอนรู้แม่มันเยอะเอาแม่ลูกสามนี่
พี่น้อง
ในโกของจังนะ
มียังไงนะ
ตำหมี่
เอาวัน
เส้น
จะเว้นบุกสิดา
ได้ค่ะ
ขางเล่า
มามามา
ขางเล่าสุดเจ้านะ
นมมา
มักยาหันหนักเพิ่นไปหาหมนเอาอย่างนี้
พี่น้อง
มามามาหลายคน
อ้าว
มาหน่อยเถอะวะ
เอ็งว่าด้วยกินได้ไหมครับ
สวัสดีพี่น้องกินตำหมี่เด้อ
มาไหมมากินน้ำเสี่ยวนี่
ทางนั้นกับพ่อทางนั้น
เกี่ยวก็ได้ค่าตลาด
อู้แขนต้นเต้นต้นเต้นอยู่
เสี่ยวว่าจะลงไปเอาหมกเพชรนำอยู่
มันบอกกินเอามา เนาะเออ
แพ้ไปหาอย่างเลยอ้าวทั้งลุงก็อ้ายกลางปลา
เออใส่ส่งข้าวสัน แซ่บขนาดเลย
เรื่องของมันเฮ้ย มันแข็งมาให้
มีจังห่อนน่ะ หาห่อพี่น้อง
หาห่อ6,000
เอาไปนอนเฮียอีนุ่นนะ
นั่นให้อีนุ่นบ่
เอาไปนอนโลด
เป็นอะไรน้องหมวย
หาห่อ6,000
พ่อเยี่ยมอยู่ดักมีกระเป๋าเงินเนาะ
เขาไปซื้อ
มีเหล้า
ห่อละพัน
โอ้เอ็นมาราคาขึ้น
ห่อ10,000
มีเหล้ากับแพงน้ำ
มาพี่น้องกินกัน
บ่วงสดคือบ่ขักเนาะ
จังมีแม่อันนั้นนะ
มือยุบ
มือลืม
อืม
น้องมัวคันใหญ่เลยน้องมัว
บ่วงมือลิงแปลว่าหยังพี่น้อง จักบอกบ่วงมือลิง เออซ่อมเนาะโอ้น้องวอน หูทัน
ก็เรียกว่ามือนี่บ่
เอามาลิง ยุบรถเลย
หน่อยเราสิหายได้เงิน
ก็น้องเขาเหมือนพี่น้องเอ้ย อันแม่น้องนุ่นบ่ฮู้บ่วงมือลิงฮู้แต่บ่วงมือคนน่ะมือยุบเลยนะ
แต่มือคุณยุ่ม
อืม มือลิงก็บ่ฮู้
อินมันก็ยุบไปกินตลก
อืม
หมอนี่ผมหมอหงอ
น้ำมือนั้นเด้มันก็ขึ้นนะ
มันบ่คันแต่อิน
ย่าง
ข้าวกินแล้ว
บ่อิน
ข้าวอิ่ม
ผมบ่คันเป็นหงอ
ขั้นก็เห็นได้เลย
บ่มีผู้ลกหาย
ก็ได้ว่าท้าได้ไหม กูกัน ถามอะไรของบอกบอกเสี่ยว
ตัวมันงอก
มันปงใหม่แล้วตะกี้โลกจะเป็นเดิน
ปงไม้ต้องงอก
ให้ลงให้นะ
ผู้ได้สบายเลยผู้ลกกระปงอีก
ลกเองแล้ว ยังแหวนลกเอาแม่น้องนุ่นว่าจะไปอันว่าบักซีดา
สวยสาวอินมื้อนี้
ลอง
หมวกค่ะ
เอาทรงใดดีพี่น้อง
ใบหมอน
อ่า ไม่ผมโลนเราว่า
โอ้ย เสียดายผม
นาทีเราอ่ะ
อ้าว มึงสั่งข้าวตัว
เออนะ
เพิ่นอยากได้ผมสั้น เพราะว่ามันเปลืองยาสระผมเพิ่นว่า
เขาว่าตัดสั้นๆ โลกเขามันโลนก็โลน ได้สิแพงมันแตก
เออ เขาเจ้าว่าแพงไว้นี่
ผมแต่ว่าดกไปแห้งโลน ว่าเจ้าก็จะว่าเฮ้ย ก็ผมโง่นี่ มันดกเลยจงเอาใหม่ก็ได้
หัวนางหั้นนะเนาะ
มันก็เนี่ยมัน
ก็สิแม่น เออ คิดว่าลกผมหงอกซั่นดอก
มันโลนแน่ แล้วผมหงอกกับแม่ก็ลกกับขาก็เดินแบบนี้ฮะ เทียบจะช่วงแต่ผมแหม
มันเย็นอยู่ มันสิเสียไปใช่เนาะ
ทางนี้ก็เสริมสวยอยู่
ทาครีมหน้าขาวแล้วสิ
ทางนั้นก็ซอยใบตองอยู่เกียม
เอาครีมมาขาวมาทาสิพอ
โอ้ย ชูจะแต่ดำหน้าไข่เนื้อ อันนั้นเมียบักเตี้ยแฮงมันหมด
เกียมใบตองไว้เฮ็ดบุญห่อข้าวเนาะ
5,000 น่ะ
เก็บกันละ 3,000
อันนี้ก็เสริมสวย อันนั้นก็ซอยใบตอง
จะได้มันว่าทาขาวเด้ เขาไอ้ทาก็คือว่า
จักคือเพิ่นเว้าหยังพี่น้อง
บ่มีไผฟังไผนะ
ขาวแม่น
เออ ก็หน้าขาว
สู่คนสู่เว้า บ่มีไผฟังไผแล้วช่วงนี้
กันละ 3,000 กีบ
เออ ก็สบู่ก็ 3,000 แป้งเขาจะพันว่าแป้งขับนะ โอ้ แป้งอันนี้ฮะ เขาก็อยากว่าเคยทามาแล้วนะ ว่าคือเนาะ แล้วมาโฆษณาขายของหั่นเด้
เอา มัดดู ลองเบิ่งดู
ทางนี้เสริมสวย ทางนั้นเกียมใบตองเฮ็ด
เกียน
ห่อข้าวพี่น้องเอ้ย
โอ้ ดีงามพี่น้อง
ฮีตคองของลาวเฮา ครับ จะได้เบิ่งต่อไปเนาะ
ให้มัน
ว่าเพิ่น
พอดีงาม โอ้ย เป็นผู้สาวเลยบาดนี้พี่น้อง แนมเบิ่งทรงผมนาง เอาปิ้นหลังไปดู
น้ององุ่นก็อยากตัดผมนำแหละบาด
เออ โอ้ย งามบาดนี้ค่ะ
ถามดูองุ่นอยากตัดผมนำบ่ยัง
องุ่นก็อยากตัดบ่ลูก
เออ
นางอยากตัดผมบ่ลูก ฮะ
บ่ตอบเลย
อีนางอยากตัดผมบ่
ตัดบ่ลูก
เอาเขินกว่านี้อีก
ฮะ
อ้าว
มันยังยาวอยู่
ผมนี่
ยังยาว
เอาไว้ใส่ต้นกล้วย ใส่ต้นกล้วยได้บ้านเฮาน่ะพี่น้อง
แต่มันเย็น
แม่น
เอาออกอีกหน่อยนึงพอดี
พอดีงามซั่นนี่
มันก็จะเป็น
แม่คอนเขาบ่
ผมเฮาน้อย
จะสิตัด
เอาเป็นตั๊กแตนลูก ตั๊กแตน
สวยพี่น้อง สวยเลิศ
ว่าจงเอาใหม่เฮ้ย มันหล่นนี่แล้วมันเหียด มันเปลือง
น่ะ
มาอีได้นะ
น้ององุ่นก็อยากตัดนำบ่ยัง
เออ
องุ่นก็จะตัดบ่ลูก
เออ มันยัง
แม่น้องนุ่นก็สิเกรียนผมคือกันพี่น้องเอ้ย
เส้นใหญ่เนาะ
อันนี้ก็บ่เช็ดไปขอบอยู่
สาวอิน ตัดผมงามแบบนี้แล้วก็สิไปหาผู้ชายบ่หรือจังใดนี่นะ คิดว่าสิเอาผัวใหม่แล้วซั่นดอก คิดว่าสิเอาผัวใหม่แล้วซั่นดอก ยังบ่ เออ ถ้ามีผู้มามักเด้สิเอาบ่หรือจังใด
เอาแล้ว แต่พิเศษเลย ผัวใต้บ่เถอะ พอปีจะ
เออ นางว่าผัวไป
อย่าว่าได้ มื้อแลงนี่ไปลงผู้บ่าวก่อน
ลงบ่าวได้มานอนนะ ไปจังได๋กับลูกค่ะ
เอาบ่ เบอร์ผู้บ่าวเจ้าให้
คนมา หมดแดงดิน หมดแดงดิน
โอ้ย อย่าไปเอาขึ้นสูง
เจ้าพัดสิเสียดายหยังผมข่อย
รายที่ 2 เข้ามาแล้ว
อาการเริ่มมา อาการเริ่มมา
เก่ง
ทำได
คนงาม
ทางหลังบ่
ชมเชย ชมเชย
นี่บ่
บ่ให้ เก่ง เก่ง เก่ง
เอาขึ้นอีก
นี่
เออ
โอ้
โอ้ พี่น้อง
เตอหลาย
เพิ่น
โอ้ย เขาก็
สิไปหากิ๊กบ่พี่น้อง หรือจังใดนี่นะ
อันนี้
มันยาวแต่ขี้คร้านหวีได้
มันอยู่ก็ไปได้ ก็สิทางได้ไป
นั่นๆๆ หมดแดงดินกบตีนกูลูกกูเลย มา มา มา
พี่น้องเอ๋ย บ่ว่าแต่ผมผู้หญิงผมผู้ชาย น้องอัมก็ตัดมาแล้ว เส้นผมพ่อองุ่น
ประจำ
ประจำเลย
ตกลงว่าจะได้ไปบ่ชู
ทางนั้นก็ซอยไปเรื่อยๆ ทางนั้นก็
โอ้ย เมียเจ้าก็ทันได้ตัดผมเลย ที่เอาปึกฉึกนะบ่ไป
สวยพี่น้อง สวยเลิศเบอร์
เพิ่นว่า
ผมนางดกเลยพี่น้อง
พระเจ้าอันเอาก้อยให้ เพิ่นว่าเอาก้อยเจียวเพิ่น
ยังบ่ทันนั่นแล้วซะก่อน
แม่มุดตัวกูขึ้นทางนี้เด้อ
โอ้ย หมวยเอ้ย แต่มึงบ่บอกกูยังตัดมึง
เออ ว่าแต่มึงบ่บอก
โอเคจ้ะ สำเร็จเสร็จสิ้น สวยมาก น้ำท่วมนะ เออ
เพราะมันเชชมพรเด้
คันเขาให้เมืออยู่บ้านแหละ บ่เมือแม่นบ่
บ่เมือแล้ว อยู่กับลูกแล้ว อยู่เฮือนตัวเองแหละ
พี่นั่งโทรศัพท์มาดิ
อยู่นำลูกนะติ
คันเมือพู้นก็คือว่าแล้ว บ่มีเฮือนเนาะ บ่มีเฮือนกินเฮือนอยู่เฮือนเช่า
แม่น
อันนี้บัดอยู่
อันนี้ผัดเฮือนก็มีแหละเนาะ
เฮาบ่ได้อยู่นำปู่นำย่า เฮือนเฮาเอง
ใครได้เงินได้คำแล้วสิเฮ็ดหยังก็สำมะโนซะบ่
แต่ว่าเพิ่นว่าได้ ว่าบ่ได้ก็อยู่ไปแหละ
สำมะโนยังบ่ได้มี
ตัวเล็กเลย
เออ
แต่ว่าไปซักยานี่จักสิได้พังเบิ่งให้แล้ว
ฮู้ว่าให้ไปซักวัคซีนก็สำมะโนก็บ่มีติ เขาเจ้าก็ให้ซักอยู่แต่ว่า
ว่าแล้วพังเบิ่ง
มะกล้วยก็หวีหนึ่ง กล้วยหวีหนึ่ง ปันผู้ละหกหน่วย
เฒ่าแม่เอามะกล้วยมาให้กับกอย หรือว่าข้าวกกมาให้เนาะ ใส่กระต่านั่นเลย
บ่ ของเพิ่นน่ะ คันบักก่อนมื้ออันเฮ็ดบุญเฮือนก็มื้ออันลูกลาวตาย
เจ้าจะเอาไปปลูก
บักมื้ออันเพิ่นเอาไปนอนหน้ามื้อนั้น นอนนำข่อยคืนเดียวน่ะ คือมันมาแลงค่ำมาแล้วก็ฮุบขุมฮุบของออกไปปักกล้วย แล้วก็ถือทั้งเทิง
เดี๋ยวหัวละศาลา
โอ้
ตะกี้เพิ่น
เฒ่าแม่แต่งให้
ให้ออกไปแต่มื้อนั้นแล้ว
ตึกนี่อ้อย หลายถุง
คิดว่าสนอกคิดว่าเขาเจ้าให้เมือสิเมือบ่วะ
มันเมื่อแล้ว
เมือจักสิไปเพิ่งไผเนาะ
ยังว่าอยู่เฮือนเองเนาะ เฮือนก็มีอยู่ เพื่อคุณก็เจ้าหาเงินได้เฮ็ดเฮือนก็มันง่าย หา
อะไรคนเหยียบหมูกล้วยหมดได้หันใด
โอ้ เต็มกะต่านางเลยพี่น้องเอ้ย
ถุงใส่อันน่ะซ้อนใส่กัน
มีหยังแน่อันนั้นน่ะ เพิ่นแต่งให้นะ
มะเขือ มะสีดา หัวไชไค
มะเขือ มะเผ็ด
ตีบ่นี่
เอาว่าสิไป
เพราะว่า
แต่บ่มีแต่
อยากไปอมแต่
แข้งโล
<laughs> หมากแข้งอยู่พี้ก็ยังบ่มี
เฮือนพ่อเฒ่าสุดพู้นแหละ
โอ้ย อีเทิง หันเห็นเฮือนพ่อเฒ่าดาวมีได้มันเนาะ
หมากแข้งนะ
หมากแข้งโล
นางมาตัดผมใหม่ ผมทรงใหม่ เพิ่นว่าสิไปอันห่อข้าวแล้วใส่บาตรแล้วเพิ่นก็เฮ็ดผมทรงใหม่
โอ้ย
ทรงผมใหม่
หมดอันนั้นก็
แค่มีนุ่น
หมดบ่ เออ มักเท่าใด
หาทิ่มออกซะก่อน มันอ้อยนะ มันท่งนะ
หมดตึกอ้อย
ตึกอ้อยนะ ไปง่ายก็ปล่อยให้มันย่างเนี่ย พวกงัว
แม่น เมือแล้วบ่น้องซาร่า
เมือแล้ว
ว้าย สั่งเด้
ว่าสิไปเก็บ
เออ เขาเจ้าเอิ้นแล้ว ไปเก็บหมากเผ็ดว่ะ มาเทิร์นว่ะ เมื่อกี้นี่ อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดี
ลาไปเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> นางจะไปเก็บหมากเผ็ดพี่น้อง
เพิ่นฮ้องไปเก็บ